บุกทลายโรงงานผลิตครีมบำรุงผมเถื่อนกรอกมือส่งขายทั่วประเทศเปิดชื่อยี่ห้อยอดขายเดือนเป็นแสนเผยเจ้าของจบหมู่หกได้สูตรจากสามีที่เป็นเซลล์เครื่องสำอาง อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปคบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทองผู้กำกับการสี่บกปคบและนายแพทย์ภุชงค์ชัยชินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนำกำลังเข้าตรวจสอบโรงงานของบริษัทแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หก ตำบลบางพูน อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งว่าลักลอบผลิตเครื่องสำอางบำรุงผม ไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่พลตำรวจตรีวิทยากล่าวว่าก่อนหน้าได้รับการประสานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีว่าโรงงานดังกล่าวลักลอบผลิตครีมบำรุงผมยี่ห้อสมุนไพรบัวทองนำส่งขายตามร้านเสริมสวยร้านค้า ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างไม้ยมกอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่พลตำรวจตรีวิทยากล่าวต่อว่าจึงนำหมายค้นศาลจังหวัดปทุมธานีพบนางสาวนิสาชนขอสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของสถานที่ขณะเข้าตรวจค้นพบคนงานสี่คนกำลังกรอกผลิตภัณฑ์ใส่ขวดด้วยมือจึงตรวจยึดของกลางทั้งหมดประกอบด้วยอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนบกปคบดำเนินคดีในข้อหาผลิตเครื่องสำอางที่มิได้จดแจ้งขายเครื่องสำอางที่มิได้จดแจ้งผลิตเครื่องสำอางปลอมผลิตเครื่องสำอางฉลากแสดงข้อความที่ไม่ตรงต่อความจริงอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่พลตำรวจตรีวิทยากล่าวด้วยว่าก่อนซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆควรตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนอย่าหลงซื้อเพียงเพราะเห็นแก่ราคาถูกควรเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและตรวจสอบเลขจดแจ้งหรือเลขสารบบอาหารก่อนโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เช่นเครื่องสำอางอาหารเสริมและยาหากขายในราคาถูกเกินกว่าปกติให้ระลึกไว้เสมอว่ากำลังเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อการโฆษณาและได้ของปลอมหรือของไม่มีคุณภาพ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่